สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเล่มที่ 18 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
หลังจากคลิปที่แล้ว เหล่าจอมมารได้ค้นหาว่าใครจะตกอยู่ภายใต้การครอบงำของมิคาเอลบ้าง คนอื่นๆก็ได้ออกตัวกันมาหมดแล้ว และต่อด้วยริมุรุที่เขาได้ติดสินบนสามสาวแห่งจอมมารและผลสุดท้ายก็เป็นที่ตกลงว่าริมุรุไม่ถูกครอบงำ ต่อมาก็เหลือคนสุดท้าย เอาละเอาละเหลือแค่เลออนคนเดียวแล้ว นั่นคือความคิดของริมุรุ และคนแรกที่กล่าวขึ้นมาเลยก็คือดากุลิว แล้วก็เลออนเอ๋ย เจ้าจะว่ายังไงล่ะ ดากุลิวก็ถามด้วยความสงสัย เลออนก็ไม่ได้ปกปิดอะไร เขาได้กล่าวว่า skill ของข้าคือ Ultimate Skill เมตาตอนนา พอได้รับคำตอบนั้น ทุกคนก็ตกอยู่ในความเงียบ เมื่อได้ยินคำถามที่ดากุลิวเอ่ยออกมา เลออนก็ตอบอย่างไม่ได้ติดขัดอะไร แต่ว่าเอ๋เมื่อกี้ เจ้าหมอนี่ มันพูดว่าอะไรนะ Ultimate Skill เมตาตอน นี่มันเปลี่ยนสายทูตสวรรค์แบบจัดเต็มเลยไม่ใช่เรื่องไง ความรู้สึกที่ว่าจะเอายังไงดีล่ะ ที่ทุกคนได้แสดงออกมาแบบนี้ มันก็ยากที่จะอธิบายเป็นคำพูดที่เขียนเอาไว้ได้ เมื่อเห็นว่าเหล่าจอมมารไม่ได้เอ่ยอะไรขึ้นมา กีก็เลยกล่าวเป็นคนแรก เฮ้ยเฮ้ยเลออนเอ๋ย การที่เจ้าจะพูดล้อเล่นน่ะ หายากไปเลยไม่ใช่เรื่องไง แต่อันดับแรกที่แห่งนี้คือที่ประชุมอย่างจริงจัง ขอให้ทำใจลมๆอีกสักครั้ง แล้วได้เอ่ยคำตอบที พอกีได้กล่าวแบบนั้น เลออนก็ตอบว่า กีเอ๋ยข้าเองก็ไม่ว่างนะ เพราะเมตาตอนที่ยกขึ้นมา เป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อกี้นี้ เป็นพลังของข้าอย่างแน่นอนน่ะสิ ทุกคนคงจะคิดว่า กลายเป็นเรื่องที่ชวนกุ้มขึ้นมาอีกแล้วสินะอยู่แน่ๆ ทั้งที่อุตส่าห์คิดว่าการประชุม ถึงช่วงสุดท้ายแล้วแท้ๆแต่พอถึงจุดนี้กลับมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นมาซะอีก จากนั้นได้มีคนกล่าวว่า เอาล่ะจะทำยังไงดีล่ะ นี่ริมุรุคุง ดูเหมือนว่ากีช่วงนี้จะชอบใช้งานริมุรุเป็นประจำ ริมุรุก็เลยกล่าวว่า อย่าหันมาทางฉันสิ นายเนี่ย อุบายชั้นต่ำที่ผลักไสเรื่องวุ่นวายทั้งหมดมาให้น่ะ เห็นกันจะๆจนไม่ต้องคิดจะปิดบังแล้ว พอโดนริมุรุสวนกลับ กีเองก็บอกว่าแกนะแกช่างกล้าพูดไอ้เวรนี่รีบๆคิดหาทางแก้ไข โดยที่ไม่ต้องอ้างนู่นอ้างนี่ได้แล้ว พอเห็นว่ากีกับริมุรุกำลังถกเถียงกันอยู่ ลูเมนัสก็บอกว่า มันใช่เวลามาถกเถียงกันคำไม่ตกฟากกันเลยยะ ลูเมนัสเองก็กังวลเช่นกัน แต่เธอเป็นประเภทเซนเดเระก็เลยไม่แสดงออกมา แต่ว่ามิลิมก็พูดว่าว้าฮ่าฮ่าแต่ว่านะ ลูมินัสเอ๋ยข้าเข้าใจความรู้สึกของกีนะ ในเวลาแบบนี้ริมุรุพึ่งพาได้มากเลยล่ะ พอมิลิมได้กล่าวจบ ลามาริสก็บอกว่า ใช่แล้วล่ะ ตรงนี้ให้ริมุรุจัดการ แล้วพวกเราก็ไปดื่มชากันเถิดนะ เราเพื่อนร่วมงานต่างก็พูดจากันตามใจชอบ แล้วก็ลามาริสเธอนั่นแหละที่ใจร้ายที่สุด ริมุรุก็สาบาน ส่งอยู่ในใจว่าจำเอาไว้เลยนะ การผลักไสเรื่องยุ่งยากให้คนอื่นเนี่ย เพราะแบบนี้จอมมารจึงเป็นตัวตนที่น่ากลัว ถ้าได้เห็นภาพนี้ ไม่ว่าใครก็ต้องคิดว่าความกลมเกลียวกันอยู่ตรงไหนกันละเนี่ยอย่างแน่นอน ท่ามกลางสถานการณ์เช่นนั้น ดากุลิวก็พูดขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ ริมุรุเอ๋ย เจ้าก็ลำบากเหมือนกันหนอ ข้าก็รู้สึกว่าพวกเราคล้ายคลึงกัน ริมุรุสัมผัสได้เลยว่าเขาเป็นคนดีสุดๆเลย ถึงจะเป็นคนยักษ์และเป็นจอมมาร แต่คนเหล่านั้นไม่ได้เป็นไปตามรูปลักษณ์ที่เห็นอยู่เสมอไป จากนั้นริมุรุก็เลยพูดว่า คุณดาโกลิวขอบคุณนะ ริมุรุเขารู้สึกซาบซึ้ง ดาโกลิวก็พูดว่า ไม่ต้องใส่คำว่าคุณหรอก เราคุยเรื่องนั้นกันไปแล้วนี่ ริมุรุได้รับคำเตือนจากดาโกลิวอีกครั้ง ริมุรุก็คิดในใจอะจริงด้วย ถึงเวลาที่ตัวฉันควรจะมีจิตสำนึกในฐานะจอมมารแล้วสินะ เพราะฉันคิดว่าในบางช่วงบางเวลาบางกรณี การถ่อมตัวมากเกินไปก็จะส่งผลเสียได้เช่นกัน งั้นก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะดากูลิว เมื่อริมุรุได้พูดแบบนั้น ดากูลิวก็พูดว่า ไม่ต้องคิดมากหรอก เรื่องนั้นน่ะช่างเถอะ เลออนน่ะจะไม่เป็นไรหรอ เมื่อดากูลิวพยักหน้าเบาๆ แล้วกลับเข้าสู่ประเด็นหลัก ลูมินัสเองก็เห็นด้วยกับเรื่องนั้น อาจจะเพราะเข้ากันได้ดี ทั้งที่เหมือนจะทะเลาะกันอยู่ และกีก็บอกอีกว่า เรื่องนั้นน่ะข้าว่ามันไม่ต่างไปจากเดิมหรอก แต่ถ้าเลออนโดนครอบงำก็จะเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยนะ ทุกสายตาจับจ้องมาที่ริมุรุ เรื่องแบบนั้นต้องถามเจ้าตัวถึงจะดีที่สุด แต่ไม่อาจรู้สภาวะ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็มีแต่จะต้องคาดเดาเอาเท่านั้นเอง แต่ก่อนอื่นริมุรุก็มีเรื่องที่อยากจะตรวจสอบอยู่ และริมุรุก็เลยกล่าวว่า เมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว ตอนที่ดีโนทรยศเขาวงกตโดนทำลาย และปล่อยให้ศัตรูบุกรุกเข้าไปได้ เลยคิดว่าในตอนนั้นเขาคงติดต่อกับราชาอสูรภูตเฟลโดเฟนาซีพอริมุรุได้กล่าวจบ ลามาเลก็เสริมขึ้นมาว่า ตอนที่เข้ามาในเขาวงกตไม่สามารถตัดขาดกับโลกภายนอกได้โดยสมบูรณ์หนา เพราะงั้นก็เลยคิดว่า ถึงจะดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้พูดคุยกันโดยตรง แต่อาจจะโต้ตอบกันได้ด้วยอะไรบางอย่าง ธุรกิจไงล่ะ ลามาเลตได้พูดเสริมต่อจากคำอธิบายของริมุรุ อย่างน้อยก็ดูเหมือนว่า เธอเองก็จะมีกระจิตกระใจทำงานอยู่แล้วสินะ ตัวของริมุรุจะต้องมองลามาริสใหม่พลางคิดว่าในเอสเซขณะที่ถามกี เรื่องที่อยากจะถามก็คือ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ล่ะ คิดว่าคุณเวลซาร์ดคงจะกลายเป็นศัตรูแล้วอาละวาด แต่ฉันอยากจะรู้ที่มาที่ไปของเรื่องนั้นน่ะ พอได้ยินคำถามของริมุรุกีก็ตอบว่า รู้ด้วยเหรอ เพราะกียังไม่ได้บอกสาเหตุของการพังทลายของปราสาท แต่ริมุรุก็สามารถเดาได้แล้ว กีก็เลยสงสัย และต่อมาใครบางคนได้กล่าวว่า ถ้าดูจากสภาพที่น่าสังเวชแบบนี้ ไม่ว่าใครก็คงดูออกแหละ เรื่องที่กีกับเวลซาต่อสู้กันนั้น ดูแวบเดียวก็รู้เลย ไม่เช่นนั้น คงไม่มีทาง ตกอยู่ในสภาพที่น่าสังเวชแบบนี้หรอก แต่สิ่งที่ริมุรุคาใจคือ สาเหตุของเรื่องนั้น พูดอีกอย่างคือ เวลซาร์ตกอยู่ในเงื้อมือของศัตรูได้อย่างไร ไม่รู้ว่าสามารถส่งคำสั่ง วงจรครอบงำจากที่ไหนก็ได้ หรือว่าจำเป็นจะต้องเข้าใกล้ในระดับหนึ่งหรือไม่ ระดับความเป็นภัยจะต่างออกไปโดยขึ้นอยู่กับเรื่องนั้น นอกจากนี้เวลซาร์ดหรืออาจจะรวมถึงดีโนต่างก็มีสิทธิพลอำนาจที่ได้รับมาจากเวลดานาวา ในขณะเดียวกัน กรณีของเลออนได้รับสิทธิอำนาจมาด้วยกำลังของตนเอง แล้วพัฒนาจนถึงขั้นสูงสุด แม้ว่าวงจรครอบงำจะไม่หายไป แต่ก็อาจจะหลงเหลือความเป็นไปได้ ที่จะเกิดความผิดปกติ เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็มีคำอธิบายมากเพียงพอสำหรับเหตุผลที่คำสั่งใช้การไม่ได้ผลกับเลออน อย่างไรก็ตาม ก่อนอื่น การทำความเข้าใจ ข้อมูลที่ถูกต้องก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ทางด้านของกีที่โดนถามก็เลยตอบว่า ไอ้เฟลโดเฟทำลายม่านพลังน้ำแข็ง แล้วบุกรุกเข้ามาอย่างที่แกว่านั่นแหละ คนที่ออกไปต้อนรับหมอนั่นคือมิสซาลี่กับเลน ข้าเองก็ว่าจะออกไปงัดกับมันสักหน่อยอยู่หรอก แต่เวลซาร์ดกลับขัดขวางข้าน่ะสิ พอได้ยินคำตอบริมุรุก็พยักหน้าเข้าใจพร้อมกับกล่าวออกมาว่าก้าวคือไม่ได้มีการติดต่อกันแต่เข้ามาใกล้งั้นหรอ ถึงจะเป็นเงื่อนไขเดียวกับดีโนแต่ก็น่ากลุ้มใจว่าควรจะตัดสินเรื่องนี้ยังไงดีสินะ พอริมุรุได้อธิบายแบบนั้น กีก็บอกว่าเพื่อที่จะแทรกแซงวงจรครอบงำจำเป็นจะต้องเข้าใกล้จนถึงระดับหนึ่งงั้นหรอ แกกำลังคิดว่ามันอาจจะเป็นแผนที่ทำให้คิดอย่างนั้นสินะ เมื่อกีได้สรุปแล้วริมุรุก็บอกว่าถูกต้องแล้วล่ะ เมื่อได้ฟังการสนทนาระหว่างกีกับริมุรุ ดากูริวก็ถามว่า เลออนเอ๋ยแล้วตัวเจ้าเองรู้สึกยังไงบ้างล่ะ ดากูริวได้ถามด้วยความสงสัย เลออนก็ตอบว่า ไม่ได้รู้สึกอะไร ข้าก็คือข้าไม่อาจคิดได้เลยว่าจะถูกใครบางคนครอบงำหนาเลออน ตอบด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมเช่นนั้น แต่ร้อยโทคอนโดหรือแม้กระทั่งเวลกินเองก็ยังไม่ตระหนักเลยว่าถูกควบคุม จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเชื่อคำพูดนั้น ในขณะที่ริมุรุใช้ความคิดอยู่ กีก็ได้กล่าวหยอกล้อกับเลออน สรุปคือสุดที่รักของเจ้าก็คือข้า กียังกล่าวไม่จบเลย เลออนก็เลยตอบว่าไอ้บ้า ก็ต้องเป็นคุโรเอะอยู่แล้วสิ รู้ไว้ซะว่าคนอย่างแกน่ะไม่อยู่ในสายตาของข้าด้วยซ้ำ เมื่อกีได้ตรวจสอบปฏิกิริยาของเลออน และริมุรุก็เลยคิดตาม อะไม่เป็นไรแฮะ ริมุรุคิดว่าความไม่หวั่นไหวเช่นนี้คือเจตจำนงของตัวของเลออนเองไม่ผิดแน่ ทั้งนี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีมูลความจริงอยู่เลย เพราะอาจารย์ชิเอลก็กล่าวว่า
นั่นคือคำพูดของเฟลโดเวที่ถูกบันทึกเอาไว้ในเขาวงกตสินะ
ใช่นั่นแหละ เพราะเฟลโดเวที่ได้เผชิญหน้ากับคุโรเอะเคยพูดเอาไว้ว่าฮ่าฮ่าอะไรกันอยู่ตรงนั้นเองเหรอ ว่าแล้วเชียว ท่านเวลเดนนาวาดต้องการให้ข้าชนะจริงๆด้วยสินะครับ เมื่อตีความจากคำพูดนี้จะได้ข้อสันนิษฐานว่าทั้งเฟลโดเฟและมิคาเอลคงไม่ได้รู้ถึงขั้นว่าใครเป็นผู้ครอบครอง Ultimate Skill สายทูตสวรรค์ ถึงจะไม่มีสิ่งที่รับประกันได้ว่านี่ไม่ใช่การแสดง แต่ถ้าสงสัยไป ถึงขั้นนั้นมันก็จะไม่จบไม่สิ้นสักที เพราะลางสังหรณ์ของริมุรุบอกว่าไม่เป็นไร ดังนั้นจึงควรพูดคุยโดยเชื่อมั่นในตัวของเลออน ในช่วงเวลาที่ริมุรุได้ตัดสินใจ ชิเอลก็แนะนำว่า ใช้การล่าเหยื่อกับเลออน แล้วทำลายวงจรครอบงำ สามารถทำได้อย่างแน่นอน ถึงจะโดนคนชิเอลเข้ามาแทรกแซง โดยไม่ได้คิดอะไรจริงๆ แต่เรื่องนั้นริมุรุขอปฏิเสธ ในทางเสรีวิทยาเนี่ยริมุรุไม่เห็นด้วยกับการใช้ล่าเหยื่อกับเลออน ดังนั้นความรู้สึกที่อยากจะเชื่อมั่นในตัวของเลออน เลยมีมากขึ้นก็ได้ พอได้ตัดสินใจแล้วริมุรุก็บอกว่า ดีละ เพราะถึงจะคุยกันตรงนี้ไปก็ไม่ได้ข้อสรุปและถึงมันจะน่าสงสัยไม่จบไม่สิ้นก็เถอะแต่โดยส่วนตัวอยากจะให้คิดว่าไม่เป็นไร เพราะงั้นมาตัดสินให้เลออนเป็น สีเทาที่ใกล้สีดำ แล้วรอดูสถานการณ์กันเถอะ เมื่อริมุรุได้ประกาศเช่นนั้น กีก็ถามว่าจะดีเหรอแบบนั้นน่ะ เมื่อกีได้ถามริมุรุก็ได้พยักหน้าตอบและริมุรุก็บอกว่า ถึงจะไม่แน่นอนก็เถอะแต่ฉันคิดว่าศัตรูยังหาสถานที่ที่มีผู้ครอบครอง skill สายทูตสวรรค์อยู่ไม่เจอหรอก เมื่อริมุรุได้ตอบคำถามของกีดาโกลิวก็ถามว่าหลักฐานที่ทำให้ยืนการแบบนั้นคืออะไรล่ะ เนื่องจากดาโกลิวถามด้วยท่าทางที่แปลกใจ ริมุรุจึงได้เสนอความคิดของตนเอง มีบันทึกการต่อสู้กับพวกเฟลโดเฟหลงเหลืออยู่ในเขาวงกตของลามาริสนานา ถ้าคาดเดาจากคำพูดดังกล่าว ดูเหมือนว่าผู้ครอบครอง สิทธิพลอำนาจที่พวกนั้นรู้จักดี มีแค่ผู้ที่ได้รับมอบจากเวลดานาวาโดยตรงเท่านั้นเอง ฉันคิดว่าถ้าเปลี่ยนสิทธิพลอำนาจที่รับมาด้วยกำลังของตนเอง ตราบใดที่ไม่เข้าใกล้ก็จะไม่ถูกมองออกหรอกนะ เมื่อริโมโรได้ตอบคำถามของดากูลิว ลามาเลตก็พูดว่าจริงด้วย ถึงการโดนอ่านข้อมูลจากเขาวงกตได้ง่ายๆจะน่าหงุดหงิดแต่เพราะข้อมูลนั้นถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพข้าจะไม่บ่นละกัน ลามาลิสเองก็เป็นคนง่ายๆริโมโรจึงได้พยักหน้าตอบว่าช่วยได้เยอะเลยล่ะจริงๆนะ เพื่อเอาใจลามาลิสสักหน่อย เพราะเรื่องที่เขาวงกตยอดเยี่ยมในทุกๆด้านนั้นเป็นความจริง ริโมโรจึงขอบคุณ โดยที่ไม่ติดขัดอะไร และลามาลิสก็พูดว่าจะชมมากกว่านี้ก็ได้นะ ลามาลิสก็ปลาบปลื้มเช่นกัน ริโมโรก็เลยปล่อยผ่านคำพูดนั้นอย่างง่ายดายแล้วกลับเข้าเรื่องหลัก ริโมโรก็กล่าวว่าเลออนไม่ได้ป่าวประกาศสิทธิอำนาจของตนเองไปทั่ว กว่าจะถูกล่วงรู้ก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่หรอ เมื่อได้ยินคำพูดของริโมโร เลออนก็ตอบว่า เพราะการเปิดเผยสิ่งที่ตนเองทำได้เป็นการกระทำที่โง่เขลา ค่ะถ้าไม่ใช่สถานการณ์แบบนี้ก็จะไม่ทำแน่ๆพอริมุรุพูดเลออนเองก็พึมพำอย่างท้อแท้ ส่วนทางด้านของกีกีเองก็พูดว่าอย่างนี้นี่เอง กีดูท่าจะเข้าใจแล้ว และตามมาด้วยลูมินัสเป็นอย่างที่เลออนพูดจริงๆล่ะนะเอาเถอะถ้าถูกเข้าประชิดก็น่าจะมีความเป็นไปได้สูงที่จะโดนมองออก ข้าเห็นด้วยที่จะไม่วางใจกันอย่างสิ้นเชิง ข้าเห็นด้วยที่จะไม่วางใจกันอย่างสิ้นเชิง แต่การระแวงมากเกินไปจนแตกคอกันก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระ เมื่อลูมินัสได้กล่าวจบดาวกุลิวก็บอกว่า ข้าเองก็ไม่มีข้อโต้แย้งเหมือนกัน พอลูมินัสสรุปดังนั้นดาโกลิวก็เห็นด้วย นึกแล้วเชียวว่าสองคนนี้ดูเหมือนจะทะเลาะกันแต่ที่จริงเข้ากันได้ดี การที่พวกเจ้าตัวจ้องเขม็งกันอย่างไม่ชอบใจนั้นดูน่าสนุกก็จริง แต่ในขณะที่ทะเลาะกัน ก็ยังไม่สูญเสียความสามารถในการตัดสินใจที่สุขุมเยือกเย็น และต่อมามิลิมก็บอกว่าข้าเชื่อในคำพูดของริมุรุและคำพูดของเลออนก็ไม่ได้โกหกด้วย เพราะมิลิมการันตีแล้ว ปัญหานี้จึงปิดฉากลง พอคิดอย่างนั้นลามาเลก็พึมพำอย่างไม่เป็นเรื่องขึ้นมา ใช่แล้วอาจจะต้องมีการจับตาดูเลออนจังเอาไว้แต่ปัญหาก็คือใครจะรับหน้าที่นั้นล่ะ ลามาเลก็พูดเรื่องที่ชวนกลุ้มขึ้นมาอีกแล้ว ริมุรุก็คิดตาม ถ้าดันพูดเรื่องนั้นตอนนี้ในที่แห่งนี้แล้วก็ในขณะที่ริมุรุรู้สึกว่าปัญหายุ่งๆกำลังจะมาอีกกีก็เลยพูดว่าริมุรุคุง กีได้จ้องมองมาที่ริมุรุ ริมุรุก็รู้ตัวและพูดว่าพอได้แล้วพอได้แล้วล่ะ อย่าพูดมากไปกว่านี้เลย ริมุรุเขานึกแล้วเชียว ริมุรุเขายอมแพ้แล้วในการแบกรับหน้าที่ในการจับตาดูเลออนเอาไว้ เมื่อริมุรุได้ออกตัวปฏิเสธกีเองก็ไม่ได้ซักไซ้ต่อไป สำหรับริมุรุแล้วนับว่าเป็นพรเลย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า